ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม วันนี้มี โซลาร์เซลล์ชุดเล็กๆครับผม มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางครับผม ประหยัดค่าไฟครับผมหลอดไฟครับผมพัดลมครับผม ตอนนี้ก็แบตที่ประกอบขึ้นมาครับผม สามจุดสอง โวลต์ครับผม สิบสอง แอมป์ครับ สามจุดสอง โวลต์ ต่อก้อนครับผม ชาร์จระบบ สิบสอง โวลต์ครับผม สิบห้า แอมป์ครับผม ต่อ balance เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับผมชาร์จแป๊บเดียวครับผมเต็มครับผม ชาร์จแป๊บเดียวครับผม ตอนนี้ก็ สิบสอง โวลต์กว่าแล้วครับผม เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับผมครับผมระบบเล็กๆครับผม ใช้ charger ครับผม สิบสองทับยี่สิบสี่ครับผม แบบบ้านๆครับผม ใช้แผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงครับผม สองร้อยกว่าวัตต์สามร้อยกว่าวัตต์กันแล้ว แล้วแต่เราหาได้ครับผมแล้วก็มาเอาเบเกอร์ไฟฟ้าก็ได้ครับผมเบเกอร์ไฟฟ้าธรรมดาครับผมพอพอได้ใช้ครับผม เอาแบบลดต้นทุนครับผม นี่ครับหลอดไฟครับผม นี่ครับหลอดไฟที่ใช้ครับผมหลอดไฟครับผม หลอดไฟที่ต่อก็ประมาณสักหกหลอดครับผมห้องน้ำ ห้องน้ำห้องส้วมครับผม หลอดห้องครัวครับผมอันนี้ก็ต่อพัดลมครับผม พัดลม ดี ซี ครับผม พัดลม ดี ซี ครับผมนี่ครับผม แรงสะใจครับผม เป็นชุดเล็กๆครับผม เผื่อไว้เป็นแนวทางครับผม เผื่อไว้เป็นแนวทางครับผมท่านใดอยากลดค่าไฟเล็กๆน้อยๆครับผม หลอดไฟครับผม หลอดไฟใช้พัดลมโซลาร์เซลล์ครับผม ต่อแบตครับผม กลางวันก็ใช้ไฟฟรีครับผมกลางคืนก็ใช้ได้ครับผมพัดลม ขึ้นอยู่กับแบตครับผม ตัวนี้แบตสิบห้า สิบห้าแอมป์ก็ ทดลองแล้วครับไม่ไม่สว่างครับผม ได้ประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งครับผม จะได้เพิ่มเป็นให้มันเป็น สามสิบแอมป์ครับผมถึงจะสว่างครับผม เก็บภาพ โซลาร์เซลล์เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผมเผื่อเป็นแนวทางครับผม ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผม